ก็กลับสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอง Noob YGB นะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย ไหนมีคนเย่ให้ดูหน่อยครับ
นะครับผมครับ
โอเค
ชื่อวินครับ
คุยกับตาลไปตรงข้างล่างก่อนครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bedwars นะครับ เย่ใช่ไหมคุณวิน ไอที่เห็น
ใช่ครับ
โอ้
เบสบอลครับ
วิน <laughs> ตู้หยอดเหรียญมาตรงเราเนี่ย โอเค ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ เรามาอยู่เกม Bedwars อีกเช่นเคย ใช่ไหมคุณมาร์ค
ใช่
ใช่ครับไอ้แก่
คุณวิน
ครับ
ใช่ไหมครับ อุ้ย
แล้วใครไม่เกี่ยว TNT วะ
กัปตัน โอเค อ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bedwars อีกแล้วก็ไอที่คุณเห็นผ่านๆมามันก็เป็นคลิปดองใช่ไหมครับ ดองน้ำปลาไว้นานมากเลย
ใช่
คือตั้งแต่ปีใหม่อะ
ใช่ครับ
คือไอที่คลิปลงผ่านมาคือเป็นคลิปดองหมดเลย แทบไม่มีคลิปใหม่ล่าสุดเลยก็ ไหนไปสัมภาษณ์คุณวินก่อนนะครับ
ครับ
โอเค คุณวิน หันหน้ามาหน่อยครับอุ้ย
ครับสวัสดีครับผมเองครับวินครับ
ใช่ โอเค ไหนทักทายคนดูให้หน่อยครับ
ครับ
โอเค ก็ผมอาจจะโทรในโทรศัพท์นะ เพราะผมกลัวคอมมันแบบอะไรอะยิ่งเพี้ยนๆอยู่
ระเบิด
อ่ะ ไปหาคุณมาร์กกัน โอเค คุณมาร์คทักทายคนดูหน่อยครับ อันนี้ไม่ นักข่าว
เออ เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูจากช่อง Noob YGB กันด้วยนะครับผมกลับมาแล้วนะขอโทษนะครับที่หายไปนาน เพราะว่าคอมกูพังอีกแล้วไอ้สัส
โอ้ยมาร์คมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา ได้เซ็นเซอร์อีก โอเค กัปตันอยู่ไหน โอ้ยกัปตันตาย เดี๋ยว TP ไปหากัปตันก่อนนะครับ สัมภาษณ์หน่อย โอ้ชายคนนี้มันเขาไม่ค่อยชอบสัมภาษณ์สักเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเค ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ไหน คุณมาร์ค คุณวินบอกให้ บอกก่อนไปเริ่มเกมหน่อยครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ช่อง Noob YGB ด้วยนะครับ
โอเค
ใช่ครับโทรครับ
นะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนึ่ง <laughs> เราเป็นอะไรไม่รู้ โอเค กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววินไปจัด
เขา
การสีเขียวก่อนเลยขอฟ้าเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมาเลย มาเลยเหรอเนี่ย
เองกล้ามาขนาดนั้นเลยเหรอ
กล้ามา
มานี่ดี
ท้ากับพวกเราเหรอนี่พวกเราวอร์มมือมานั้นเนี่ยโอ้มีตัวโดน
เออจริงตัวโดน
เดี๋ยวสีแดงเจอดี
แต่โดนหาแกของฉันไม่เจอหรอก
เดี๋ยวเจอดีนะไอ้สีแดง กล้า มาร์คจัดการมาเลย
โอ้โหแต่งตัวงงๆไงไอ้ตูด
โอ้ยกัปตันเอ้ยมันใช่เวลามาแต่งตัวไหมเนี่ย
<laughs>
เนี่ยก็รู้ว่าสีแดงกับไอ้สีเขียวมันเป้าหมายพวกเราอยู่นะเนี่ย ไป ไป
ป้อมประการ
ไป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  go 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 let's go
ล็อกไป
โอเคดูเหมือนว่าสีแดง
บุกไม่อย่างนี้เลย
ยังเผลออยู่อะ
ไป
หืมหืม
ไม่อย่างนี้เลย
ใช่สีแดงไม่เผลอละ
ก้าวเหรอ เหมือนเฟี้ยว
สีแดงไม่เผลอละ
เหมือนเฟี้ยวอ่ะหืมหืม
มาฟังก่อนแป๊บนึง เอมเมอรัลหนึ่ง
หืมเหมือนเฟี้ยวอ่ะ อะ โอ้ย แม่ง ไม่เห็นเตียงมัน เราไม่เห็นเตียงมัน โอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วยสีแดงมันอยู่ตรงเราเฮ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนเพราะว่าฉันไม่สน
โอ้ยเชี่ย โอ้ยอย่างน้อยเราก็ขุดเตียงมันมาได้
มรกตเหี้ยไอ้สัสมรกตกู
เราอย่างน้อยเราก็ขุดเตียงมันมาได้ละ
หวัดดีสีแดง ฉันขอของของแกหน่อยได้ไหม
เตอร์
ขอบคุณครับไปแล้วครับ
โอ้ ยดีดีดีวินวินวินไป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 บุกไอ้สีเขียวก่อนเลยไปไป
We do not care.
We do not care.
We do not care ใช่ไหมเตอร์ We do not care.
ใช่ แชทน่าจะมีแต่คนเกาหลีอะโอ้โหเล่นทีไรเจอเกาหลีทุกที เดี๋ยวเราขอจัดการไอ้คนไม่มีเกาะก่อน ไปตกไป เฮ้ยเลือดขึ้นหน้า เฟียว
นี่กัปตันอยู่แคมป์เจ็ดได้ไหม
<laughs> ตกตายมันตกตาย
แคมป์ฐานได้ไหมจุดแคมป์ฐานนะได้ไหม
เฮ้ยสีเขียวไม่อยู่ฐานเฮ้ยฐานมันเกียร์หนึ่งด้วย
ว่าใครจะอยู่แกจะไป
ไป ไปกันเลย โอ้โห คือแบบ มีตัวใหม่เหรอ
ฮะ
ตัวใหม่ ใช่ไหม ใช่ด้วย ไอตัวนี้ ตาย มันตาย มันหายไปไหนโอ้โห โอเค เจอละ
โอ้ยโอ้ยสีแดงไว้ที่ฐานสีแดงไว้ที่ฐานสีแดงไว้ที่ฐาน
จริงเหรอ จัดการมาเลย เฮ้ยสีเขียว เราเจอสีเขียว เราเจอสีเขียว
เราจะสแปมฟอนไหม
สีเขียวคิดว่าหนีเราจะรอดเหรอ จะไปดักอีกทางหนึ่ง
สี่ สี่
เฮ้ยทุกคน
เอากัปตันตัวเจมา
เราเจอสีเขียว จัดการอุ้ย
ไอ้กัปตันมาตัวเจดมา
กัปตันจัดการ
ไม่โดนแฮะ
โดนโอ้เกินกัปตัน
แล้วมัน
ฉันอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อน ฉันอยู่ไม่ได้แล้วเอา
ก็กลับฐานมัน
โอ้มันโดน anti-cheat ตกตายมันโดน anti-cheat ตกตาย
ไม่เป็นไรพวกนายไม่เป็นไรฉันสามารถ carry เองได้ปล่อยให้ฉันทำหน้าที่เอง
เฮ้ยสีเขียวอยู่ฐานสีแดงไปไปไป
ไปเลยบุกมันอย่างเดียวพวกไป
ไปเลย ฉันจำได้ว่าในฐานแดงมีเตียงพอเลยนะ
อย่าหนีอย่าหนี
easy
เฟี้ยว
ยา
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนบล็อก suffocate เดี๋ยวเราทำบล็อก suffocate มันเฮ้ยกัปตันยา ไม่มันโดนบล็อก suffocate
ไปไม่ได้เรา
เฮ้ยไม่
ขอ
ขุดตรงนี้กัปตัน
เราขออะไรบางอย่างเราขอ
ตัว
เฮ้ยกัปตันพี่จะ suffocate มันทรมานมัน โอ้ยกัปตัน โอเค โอเคอีกรอบหนึ่ง
ต่อไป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 
โอ้ไม่ได้ suffocate เลยกัปตันตีอยู่ได้
มิไฟ
โอ้จะ suffocate มันเลย
ฉันจะทำบล็อกซับเขนมัน
เตอร์ จะเล่นกีตาร์เหรอเตอร์จะเล่นกีตาร์
ตอนนี้ถ้าคงเป็นตาสุดท้ายแล้วแหละ นะ
โอเค ไปวันนี้สองตาจุกๆนะทุกคน
หรือถ้าอยากได้ก็เอา3ตาก็ได้
เออสามตาดีกว่า
เอา3ตาเลยใช่ไหมโอเคจัดให้
เอาเลยสามตาเลย
เอาสามตาเลย
โอเค target ใครดี
target เหรอเรา
เอาดูแป๊บ
ไปยังไงเราขอไปดูก่อน
มันเหมือนกันหมดเลยเว้ย
เอาสีฟ้าไหม
เออมี4คนพวกเราจะเอาจากง่ายยากไปง่าย
เหลืองแตกว่ะ
ไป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 
We do not care
ไปไปไป go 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 วิ่งไม่ได้โอ้มา มันเฟี้ยวอ่ะ ปากตายตกตายโอ้ knockback ไม่ดีเลย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
มันเฟี้ยวอ่ะ
ทำไมไม่ป้องกันเตียง
แตกไป
เพีย
ไปไปไป
ทำไมไม่ป้องกันเตียงอ่ะเพีย
เฮ้ยสีเขียวเหมือนห้าวหามมันห้าวหาม
อาวิน กัปตันกัปตันกัปตัน
โอ้
กัปตัน
ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไอวินไม่เอาไอนี่ล่ะ ไม่เอาเทเลโพหรอกวิน
ทุกคนเราโอ้โหก่อเหล็กก่อเหล็กไม่ไหวก่อเหล็กไม่ไหวจัดการสีเขียวก่อน
แต่จะแจกเทเลโพโอ้ย
ทุกคนจัดการสีเขียวเดี๋ยวเราไปหา โอ้ตก โอ้โหเกิน
วินโนมาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
กัปตัน พี่ตามหลังมันเนี่ย ล่อมันมาหน่อย ตูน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  ว้าวว้าว what the อู้ เทเลโพคลัช
โอ้ emerald หายเลย
โอ้สีฟ้าหวัดดี ห้าวหามเหรอห้าวหามห้าวหามห้าวหามโอ้ตกไป
สวยงาม
ไปสีเขียวไปไปไป เออสีเขียวไม่มีคนเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวไม่มีคนก็ดีดิเก็บเหล็ก
ไปเอาเลย ต้องมาการล้างแค้นไอ้สีฟ้าหน้าโง่
อู้ฐานมัน tier หนึ่งด้วย thank you
ว้าว
ตาย
เมื่อกี้เราใช้ teleport crush ด้วย
เออแม่งได้ไงวะ
post
เตอร์มาช่วยหน่อย
post
ผมจะตาย
อ่ะ ทีนี้พวกเราจัดการในสีฟ้า
จัดการมันเลยน่ารำคาญสุดแล้ว
เตอร์
post
เตอร์เตอร์อยู่สีไหนเตอร์
มีอีกสี่
เราอยู่สีเขียวเพราะว่ามันเป็น tier หนึ่งด้วย
Easy
เฮ้ย easy easy เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบุกมันเลย
post post
บุกมันเลยฉันเปิดทางให้แล้วพวกนายฉันเปิดทางให้แล้วฉันเปิดทางให้แล้ว
post เปรี้ยว
บุกมันเลย
อ่ะทุกคนเตรียมบุกมัน
โอ้โห
ตัวโดน post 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 post
เตียงนี่จะพังหมดโดยกู
โอ้ตาย เล่นลุม มาเขามีก่อเหล็ก
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ขอกระตันไปด้วยไปด้วย กระตันมีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์
จะแบบชุดก่อนแล้วก็ดาบที่ดีกว่านี้ก่อนนะ
อ๋อมาปะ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  การเฮ้ย มันเป็นตัวโดน กัปตันไปจัดการมันตรงนั้น ไปเร็ว เร็ว กัปตัน ไม่ ไอ้นี่ ใช้โดน ใช้โดนอยู่ มันใช้โดน มันเหนือตายไป
เลื่อนตายเรือ
พัง พี่รู้
โอเคคราวนี้ฉันจะไม่เล่นโง่ละ
ทุกคน
เอาดาบนี้ไป
เตอร์เตอร์มาเอาเตอร์มาเอา
อะไร
เตอร์ข้างหลังอ่ะ
โอ้ thank you มาร์ค มาร์คเอานี่ไป1เอ ทุกคน
ไอเทสลามาโดน nerf เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขุด
โดน buff แล้ว nerf ไป
ฐานเรา
เฮ้ย
เชี่ยแล้ว
เอ้า ตัวเดิมเหรอ
ไปฐานมัน ไปฐานมันเร็วรู้เล่นลุงมันเลย เฮ้ยไอเกาะ ไอคนไม่มีเกาะ เหมือนเฟี้ยวอ่ะ เหมือนเฟี้ยวไหนที่ไม่ได้เช็ค แตก ไว้อีก เล่นลุม
ทำไมวะ easy ฉันได้ kill
easy เอาอีกครั้งหนึ่ง
ฉันได้ kill เกมต่อไปเกมสุดท้าย
GG
เกมสุดท้ายแล้ว
เราบอกว่ามันหัวเราะอะ
เตอร์ขอไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม
ตะกี้มันหัวเราะเราอะ
เล่นตานี้ ตาสุดท้ายก่อน
แล้วพวกกูก็บอกจีซีมัน
โอ้โห
เอ้ยเกิน
โคตรตึงอ่ะ โอเค let's go กระตันกระตัน
อะไร
เร็ว
เตอร์ดูหน้าตาผมเลย
pause
ตึงอะครับ
เฮ้ยจัดการสีเขียวจัดการสีเขียวมันมี4คน ไปไปไป go go
โอ้ยเชี่ยบล็อกหมดลา เตอร์
We do not care.
บล็อกหมด
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียว สีเขียว สีอะไรไม่รู้ จัดการก่อน
สวยสวยแดงแตกอ้าวลืมไปแดงแม่งไม่มีไอ้สัตว์กูเออแดงเลย นะเขินเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เราไม่สามารถไปจัดการคนได้เพราะเราไม่มีบล็อก
ฉันรอจังหวะตอนที่มันเผลอ
ผมดี
ก็ตามมาหน่อยเดี๋ยว
เขินเลย เขินเลย
เราติดอยู่ตรงเนี้ย
ผมกำลังไปขุดเตียง
แล้วเราคิดว่านะเราบุกสีเขียวเลยตรงนี้ เปิดทางเหรอครับ ฮะ เหมือนเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวหนีกันเต็มเลย เว้น ขุดเตียง
เตียงมันบังมันฟันเล่นๆน่ะ
ฮะมันเฟี้ยวมันเฟี้ยวมันเฟี้ยว
ไม่รู้ฟันทำไม
เตอร์ช่วยด้วยโดน
ช่วงเยี่ยวเฟี้ยว
หนีก่อน
เออนั่นแหละ
หนีก่อน ฮ่าฮ่าโดเหล็กมาละ วิเราโดเหล็กมา อ้าวสีเขียวตาม
หรอ เย็ด
ส่วนฉันก็ไปฐานแดงก่อนแล้วกัน
push push push
เกี่ยวตามเหรอเกี่ยวตาม
โอ้โอ้โอ้ตกตาย
กูต้อง
โอ้โห knockback เกิน ไปสีเขียวไปสีเขียวไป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  go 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 อูลีสีเหลืองมาตรงกลางซะด้วยเปิดทางให้ขนาดเนี้ยไอสีโอ้โหกลัวเกาะไม่มีเกาะคนไม่มีเกาะนี่กลัวเลยนะ เฟี้ยว อะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตกไปเร็ว
โอม
เด
เย้ได้คิวแล้วเว้ย
จิบะละ
ตายตาย
ได้คิวแล้ว
การฆ่าถ้าพวกนายฆ่าส่วนฉันก็จะย้อน
ตายตายดี
เราที่สีเขียวเหมือนเดิมฮ่า เฮ้ยลุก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 
คุณเตียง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 คุณ
มันต่อต้านอยู่
มาต่อต้านพวกเราหนีก่อนหนีก่อนมาร์ค
เอ้า
เออไม่ทัน เฮ้ยมันตาย3คิวรวดว่ะ
กัปตัน
ถ้าใครมีเฮลิคอปเตอร์
รอ
เฮ้ยกัปตันเอาไประเบิดเอาไประเบิดมัน
สร้างแม่งนะ
เสียดาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย วิ่งมันว่ะ
มา เหมือนที่อ่ะเหมือนที่อ่ะ
พวกนายรอพวกนายรอพวกนายรอส่วนฉันเอาเตียงเพื่อเปิดช่องว่าง
ว้าตาย
อาชาลีลุม
ไปเลยไปไป
และ
มีคนมีก่ออะไรบ้าง
อ้า พวกมันรุมกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไปทุกคนลุมเลยพวกเราก่อเหล็กสองแล้ว
ไปพร้อมอ่ะ
โอเคมาร์คมาไป
เราขอเวลา
พวกเราไปเป็นกลุ่มก่อนรวมคนเป็นกลุ่มก่อนแล้วก็ค่อยไปในทีเดียวเลย
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงเราขอฟาร์มแป๊บนึง
ค่อยไปเป็นกลุ่มก่อน
เฮ้ยสีเหลืองเคลียร์หนึ่ง
ไม่มีคลิปล็อกก็ลำบากจริงๆ น้อง ต่างคนก็ต่างก็แคมป์กัน
เฮ้ยแดงสีแดง
ไอ้สีเขียวมันเปรี้ยวมากเลยมันมาตรงกลางอ่ะ
Yes
เหมือนเท่อะเหมือนเฟี้ยว
ช่วยด้วย
เล่นไหลเลย
ช่วยด้วย
โบก่อเหล็ก
ไม่มีใครมาช่วยคุณ
หืม
เลย
เหมือนเฟี้ยวอ่ะ ก่อหนังแล้วเปรี้ยว
กูตายก่อนเลยกูไม่ช่วยแล้วกูตาย โอ้ยเพีย
เอาคนหลอก
เหมือนเท่อะ มองเชี่ยอะไรล่ะ
ไม่ช่วยเลย อุตส่าห์มายัง
เฮ้ยเฮ้ย
กดวาร์ป
โอเค
มันพวก
ไม่วาร์ปอ่ะ แทนที่จะวาร์ป
ไปอะ
แทนที่จะวาร์ป
เอาวินขุดเตียง
คุณไม่ถึง เชี่ยผู้หญิงคนนี้มาบัง
เรารู้แล้ว
มันขุดไปถึงอะไปล่อหน่อยไปล่อมันหน่อยไปล่อมันหน่อยใครก็ได้ไปล่อมันหน่อยเออไปล่อมันเออไปล่อมัน
โอเค
เชี่ยนี่ เชี่ยนี่
โอ๊ยไอ้แช่แม่งมีคนเป็นไอ้เนี่ยแองเจิลอะไรสักอย่าง
มาแล้วความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน
ไป
ไอ้ยาไอ้ยา
Let's go
หนี โอเค
กูไล่
โอเค
ตาม
โอ๊ยไอ้กอเหล็ก
กูตุยหลังกูตุยหลังกูตุยหลังได้
โอ๊ย anti-cheat
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปที่ล็อบบี้เลยเพื่อนไปที่หน้าล็อบบี้เลยจะได้เป็นแบบว่ากำลังใจ
โอ้เพีย
ปิดคลิป
โอ้โหโคตรเดือดอะ
โคตรเถื่อนอ่ะ
เฮ้ยหวัดดีออกัสหวัดดี
เฮ้ยทำไรอ่ะ ทำไรกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ยังเถื่อนไอ้สัส
โหโคตรเดือดเลย
เออ
ทำไรอ่ะวัยรุ่นทำอะไรกันอ่ะ
ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามคุณช่องคุณมาร์กี้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเค ให้เพื่อนปิดคลิป
พวกเราเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
โอเค bye bye คนดูหน่อยครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายพวกแก
ครับ
อืม บร
โอเค
มาคลิปไม่ได้
หาย
ก็กลับสวัสดี
เตอร์โอเคก็เราต้องเล่นสไตล์บอมบ์เลียนสินะ
เริ่มเลยนะ
Finish frames on my face, looking like I'm from the D. These no Cartiers, pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a peep, bro. Whoa, I press the button and the doors go up like, whoa. That money clip us not a new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. Neighborhood on the scene, neighborhood on the strip, neighborhood be the name, neighborhood no crib, neighborhood that's me, neighborhood that's Nick, neighborhood do the dance, neighborhood do the dip. Okay, thought I never make it like no.